เมนูแซ่บๆเป็นกับแกล้มแบบเลิศๆทำทานทีไรก็ซีดปากกันทั้งบ้าน จัดไปเลยค่ะกับเมนูต้มแซ่บหมูสับพริกขี้หนู หอมอร่อยเผ็ดเปรี้ยวรสกำลังพอดี ใส่เห็ดฟางหมูสับเต็มๆล้นๆ รอไม่ไหวแล้วค่ะ ไปดูแม่เจ๊หมูนางทำที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำข่ามาหั่นฝานเป็นแว่นๆค่ะ ชิ้นขนาดพอดีได้เลย หั่นไปเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนนะ ต่อมานำตะไคร้มาหั่นแฉลบเป็นแนวเฉียง แบบนี้ละจ้ะเท่าๆกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนจ้า จากนั้นนำใบมะกรูดมาฉีกเอาแต่ใบ เด็ดออกจากก้านเลยค่ะ ต่อมาค่ะนำเห็ดฟางที่เราได้ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาหั่นแบ่งครึ่ง ใครชอบมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ตามใจชอบได้เลย เพิ่มความกรึบเคี้ยวเพลินให้กับเมนูของเราเข้าไปอีกนะ ตัวชูรสของเราอีกตัวหนึ่งก็คือมะนาวค่ะ หั่นแบ่งเป็นซีกๆปกติได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมาค่ะนำพริกขี้หนูใส่ลงในครกแล้วก็โขลกเลยค่ะ ให้พอหยาบเพื่อนำไปต้มเพิ่มความแซ่บความหอมก็จะพุ่งๆเลยจ้ะ จากนั้นใส่หมูสับลงในชาม ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย พริกไทย เพิ่มความหอมค่ะ และก็ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปได้เลย ขยำขยำเลยค่ะ ให้เครื่องปรุงละลายเข้าเนื้อหมูดีเลยนะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทำกันได้เลย เทน้ำเปล่าลงในหม้อ เมื่อน้ำเดือดๆแล้วใส่สมุนไพรที่เราเตรียมไว้ลงไป และก็หอมแดง รากผักชี กระเทียม จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยเม็ด ผงปรุงรสนัวๆ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วตามด้วยหมูสับที่เราหมักไว้ค่ะ ปั้นเป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะทุกคน ไม่งั้นจะไม่สุกเอาได้ค่ะทุกคน ต้มไปจนหมูสุก กลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ย ตามด้วยเห็ดฟางที่เตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ คนให้ทุกอย่างในหม้อเข้ากัน ให้สุกจนทั่ว แล้วใส่พริกขี้หนูแซ่บๆลงไปได้เลย คนให้พริกกระจายตัวเล็กน้อย เพิ่มความเปรี้ยวซี้ดด้วยมะนาวค่ะ บีบลงไปได้เลย และก็ผักชีฝรั่งที่เราได้ซอยเตรียมไว้ใส่ลงไป คนให้ทุกอย่างเข้ากัน น่ากินมากเลยค่ะ ดูสิคะ เมื่อทุกอย่างในหม้อของเราสุกได้ที่แล้วก็นำไปตักใส่ถ้วย เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักหมูสับลงไปเลยค่ะ เต็มๆเลยนะ จุใจมาก ร้อนๆแบบนี้น่าสดสุดๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูต้มแซ่บหมูสับพริกขี้หนู หอมอร่อยแซ่บเผ็ดซี้ดกำลังดี เครื่องแน่น ใครชอบทานต้องจัดแล้วนะ เพราะว่าทำง่ายมากเลยค่ะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ